ตัวที่ผมติดไปงานปีนังครั้งที่แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยผมอยู่ริมคลองบางกอกน้อยก็จะเห็นเรือมาตั้งแต่เด็กเลยประทับใจตั้งแต่เล็กๆอ่ะนะครับกับเรือกับทหารเรือ สวัสดีครับผมนิตินรเศรษฐศิลกุลหรือน้าบอยอาตมาก็เริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ยเอา ผมว่ามันหลายๆคนน่ะน่าจะมาจากเด็กๆนะครับก็คนที่เป็นตัวอย่างจริงๆแล้วก็คือคุณพ่อผมจำได้เลยประมาณป ห้า หรือป หก เนี่ยคุณพ่อไปซื้อโมเดลเครื่องบินมาสามกล่องแกบอกว่าแกไปได้ลดราคามาจาก น่าจะห้างนิวเวิลด์บางลำพูตอนนั้นน่าจะเป็นเครื่องบินของ Matchbox หนึ่งต่อสี่แปด สามลำจำได้เลยว่ามี Thunderbolt พี สี่สิบ แล้วก็มีเซสนาลำหนึ่งแกก็มาต่อเราเราก็ยังยังไม่สามารถใช้เครื่องมืออะไรได้หรอกก็ดูแกนั่งแกต่อแล้วแก แกเก็บในตู้นะครับก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มประทับใจโมเดล เพิ่งรู้จักเนี่ยไอเนี่ยมันเรียกว่าโมเดล kit คุณสมัยนั้นคุณพ่อจะเรียกว่ามันเป็น kit ไม่ได้เรียกว่าเป็นโมเดลนะครับก็ kit เป็นอะไรอะเป็นโมเดลที่ต้องใช้ปากกาประกอบนะครับก็หลังจากนั้นก็เริ่มชอบแล้วก็เริ่มเก็บตังค์นะครับเก็บเงินเองตั้งแต่ ช่วงมัธยม สมัยนั้นเนี่ยผมอยู่ริมคลองบางกอกน้อยนะครับก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยตั้งแต่จำความได้เนี่ยมันก็จะมันก็จะเห็นเรือมาตั้งแต่เด็กเลยแม้แต่เรือ พระที่นั่งทั้งหลายเนี่ยเรือสุพรรณหงส์เพราะว่าอู่เก็บเรือสุพรรณหงส์เนี่ยไม่ไกลจากบ้านผมก็ประทับใจตั้งแต่เล็กๆอ่ะนะครับกับเรือกับทหารเรือก็ค่อนข้างจะชอบอยู่สองอย่างของโมเดลก็คือเครื่องบินที่เป็นจุดกำเนิดกับอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรือจนปัจจุบันเนี้ยก็น่าจะเล่นเรือเป็นหลักมากกว่าเครื่องบิน พอเริ่มเรียนเริ่มเรียนเนี่ยผมทิ้งโมเดลไปนานเลยจนจบมหาวิทยาลัยอะครับจนจบมหาลัย แล้วก็ไปทำงานนะครับไปทำงานอยู่ที่ระยองแล้วก็ต้องคุมกะนะครับคุมกะแล้วก็ บางช่วงบางครั้งตอนกลางคืนเนี่ยที่เครื่องเขารันลูกน้องรันได้ดีแล้วเนี่ยเราเราก็จะนั่งดูอินเทอร์เน็ต เราก็กลับมาดูโมเดลไปพบกับเพจเป็นเว็บไซต์แล้วก่อนต้องบอกเป็นเว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์ เอ็ม เอส โอ ที สมัยนั้นยังเป็นใช้ของเพนทาวอยู่ที่เป็นเพจเขียวๆนะฮะเป็นยุคแรกอยู่ก็เริ่มไปใช้ มันก็เลยเป็นที่มาของสรรพนามอาตมา เพราะว่าในสมัยตอนนั้นน่ะ การเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเขาจะมีนามปากกา ใช้คำว่านามปากกาแบบนักเขียนแล้วกัน ตอนนั้นก็ไม่รู้ใช้อะไรก็ใช้คำว่าอาตมาเข้าไป ใน เอ็ม เอส ที เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นห้องห้องก็มีห้องเครื่องบิน ห้องเรือ ห้องรถถังนะครับ ห้องหุ่นยนต์อะไรเงี้ย เราก็จะไปวนเวียนอยู่ประมาณห้องเครื่องบิน แล้วก็ห้องเรือนะครับ ทีนี้ก็เริ่มได้รู้จักสมาชิกในห้องเรือ พอในห้องเรือเนี่ยพอมาเจอกันตัวจริงเราเราเจอกันไปเจอกันมาเราก็จะแสดงสรรพนามแต่ละคนเราเรียกว่าแต่ละคนว่าน้าใช้น้าน้านู่นน้าหยกน้าครูน้านนน้าลิงอะไรเงี้ยน้าบอยก็ก็เนี่ยเป็นจุดของน้าบอยก็ตอนนี้ก็เลยใช้คำว่าน้าบอยอาตมาต่อ เรือคำว่าเรือประทับใจเลยนะ ถามจริงๆว่ายังไม่มี คือว่าคนชอบเรือเรือทั้งหมดเลยโดยเฉพาะเรือประเภทเรือประจันบานชอบอะไรที่มีปืนเยอะๆนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับก็มือแต่เรือแต่ละ ต้องเรียกว่าแต่ละชาตินะครับเรือในในสงครามอะนะแต่ละชาติมันจะมีจุดเด่นความสวยของ ของของเขา ต่างกันอย่างเรือเยอรมันอย่างเงี้ยมันจะดูออกมาแข็งแกร่ง นะครับปืนดูแล้วรูปแบบการออกแบบดูความสมมาตรสมส่วนอะไรเนี่ยเรือเยอรมันจะสวยส่วนเรืออเมริกาเนี่ยก็ก็จะดูแล้วเขาใช้งานน่ะออกแบบมาเพื่อใช้งานงานง่ายๆซ่อมบำรุงง่าย ส่วนเรือญี่ปุ่นเนี่ยก็จะสวยอย่างคือว่าญี่ปุ่นจะเป็นชาติที่ยำเรียกว่ายำเรือเขาเละเลย <laughs> เพื่อเพื่อให้พัฒนาอยู่ตลอดเวลาใส่นู่นใส่นี่นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดการใช้งานคราบไคลต่างๆเรือญี่ปุ่นเนี่ยจะจะดูจะดูเยอะมากนะครับ คือผมจบด้านวิศวะนะครับก็ไปทำงานเป็นวิศวกรแล้วก็ได้โอกาสทำงานในวิศวกรด้าน อาร์ แอนด์ ดี ก็คือวิจัยและพัฒนาพอวิจัยและพัฒนามันจะจะไม่อยู่นิ่งอ่ะมันจะคิดคิดคิดไอ้นู่นไอ้นี่ใช้ได้ไหมมันเลยเหมาะกับการเล่นโมเดลนะครับคือผมเล่นโมเดลเนี่ยมันจะไม่ได้เอาต้องซื้อซื้อมาใส่มาใส่ผมเดินเจอลวดเจอพลาสติกเจออะไรก็มาใส่ก็เลยถามว่าปัจจุบันนี้เรียกว่า ทำโมเดลอย่างเดียวเป็นอาชีพหลักเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆคือรับต่อแล้วแหละว่าออกจากงานประจำมาแล้วนะครับ ผลงานเหรอ ผลงานก็คือมันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าในดูส่วนที่เก็บเอาไว้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีไม่กี่ลำหรอกเพราะว่าปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลำของลูกค้า ก็คือรับมาลูกค้าทำเสร็จแล้วก็ ลูกค้าก็เอาไปนะครับแต่เราก็โชว์ผลงานเราไปเรื่อยๆ นะครับก็นอกนั้นก็ จะเป็นการประกวดเราก็ส่วนใหญ่ณตอนนี้เราก็ไปเป็นกรรมการ ให้น้องๆแหละไปอยู่ในจุดที่ที่ไปเป็นกรรมการให้แหละ ครับ เรื่องรางวัลเนี่ยเดี๋ยวเท้าเท้าความไปเลยดีกว่าว่าสมัยก่อนเนี่ยบอกตรงว่าไม่กล้าส่งนะ ไม่กล้าส่งเลยเพราะว่าไปยืนไปยืนดูผลงานเขาเนี่ยโอ้แล้วเราแล้วเราจะได้ไหมเราจะถึงไหม แต่วันหนึ่งที่เราครั้งแรกที่ตัดสินใจส่งเนี่ยน่าจะเป็นงาน tamiya ปีสองพันสิบสี่นะสิบสี่ส่งครั้งแรกถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ ที่ศรีนครินทร์นะครับ ก็ เอาเรือ คิงจอร์จหนึ่งต่อสามร้อยห้าสิบแล้วถามว่าเรือลำนี้ได้ได้ได้รับบริจาคมาจากพี่ท่านหนึ่งที่เลิกเล่นแล้วมันอยู่ในตู้แล้วมันพังๆอ่ะผมเอาเรือลำนี้มาประกอบแล้วซ่อม แล้วก็ส่งประกวดได้ที่สองมาเป็นครั้งแรกเลยได้ที่สองมาโอ้ตกใจมากเลยเชื่อเราเราได้เหรอดังนั้นก็เริ่มส่งประกวดทุกปีทุกปีทุกปีได้บ้างไม่ใช่ไม่ใช่ว่าได้ทุกครั้งนะได้บ้างตกรอบบ้างทีนี้ก็ อ่ะส่งเครื่องบินบ้างอ้าวก็ได้บ้างตกรอบบ้างอะไรไปตามเรื่องตามราวอันเนี้ยอันเนี้ยอยากจะฝากไปถึงน้องๆบางคนที่ผมได้เห็นเนี่ยบอกว่าไม่กล้าส่งไม่กล้าส่งเถอะไม่ต้องกลัวรุ่นใหญ่ๆที่เขาทำหรอกเพราะเราพวกพี่ก็ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเหมือนกัน อย่างแรกเลยภูมิใจ ภูมิใจสองตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเราจะไปตัดสินเขาได้เหรอฝีมือเราบางคนเนี่ยเขาสูงกว่าเราอีกนะ แต่ว่าด้วยต้องต้องขอชมทีมงานของและระบบของ เอ เค เขาอย่างหนึ่งเขาเป็นระบบแบบอิงเกณฑ์ก็คือไม่ต้องมาตัดสินใจว่าใครเป็นต้องหาเหรียญทองหาที่หนึ่งไหมเขาอย่างเดียวนะพูดง่ายๆเหมือนเราเรียนน่ะอาจารย์ตัดอิงเกณฑ์กับอิงกลุ่มอ่ะ ใช่ไหมงาน เอ เค เป็นงานอิงเกณฑ์ถ้าเราถ้าคุณทำคะแนนได้เราก็มีหน้าที่ติ๊กแล้วตัดเราดูพื้นฐานดูอะไรจากผลงานที่ที่เขาทำเข้ามาเนี่ยแล้วเราก็ เราก็ให้คะแนนตามนั้นมันก็เลยไม่ไม่ค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้ด้านด้านในตู้เนี่ยมันก็มีอยู่สอง สามลำนะเป็นเรือนะถ้าเป็นเครื่องบินก็ หลายหลายตัวเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องไปบรรยายหน้าตู้อะ นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้าตู้เลยดีกว่า
ใช่ ผลงานอันนี้เรียกว่าบางส่วนเพราะว่าอย่างเรือเนี่ยด้านล่างเนี่ยหนึ่งต่อเจ็ดร้อยเนี่ยสมัยก่อนมีเต็มตู้เลยนะ แล้วก็ช่วงหนึ่งผมผมคงจะเกือบเลิกอ่ะแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่ง ขอรับต่อไปตอนนี้เหลือเหลืออยู่แค่นี้แต่ก่อนแต่ก่อนจะเต็มเต็มชั้นนี้เลย นะครับ แล้วก็มีโชว์ลำนี้อยากจะโชว์น้องๆนิดนึง นะครับลำนี้ Z Class Z Class เนี่ยที่ผมยังเก็บไว้เพราะว่าลำนี้เป็นลำแรก ลำแรกเลยที่ผมต่อเรือ นะครับ ก็ของ tamiya นะถูกถูกด้วยตอนนี้น่าจะสองร้อยกว่าบาทเอง นะครับ เป็นอะไรที่เริ่มต้นดี นะครับ ทำลายพางด้วยแต่ว่า อันเนี้ยผมถึงผมจะเริ่มต้นเรือลำแรกจริงแต่ว่า เล่นเครื่องบินมาเยอะนะตอนนั้นก็เลย ได้อย่างเงี้ยนะครับยังติด พี อี อะไรเบี้ยวๆยังขึงสลิงอะไรแบบอะไรยังดู <laughs> ดูไม่ตรงอะนะฮะ ส่วนข้างบนเนี่ยตอนนี้เรือใหญ่เนี่ยในสเกลสามร้อยห้าสิบเนี่ยจะเหลืออยู่แค่สามลำนะครับแต่ว่าสามลำเนี้ยเป็นเป็นช่วงหลังของปีนะครับก็ ลำแรกก่อนเจ้า เจ้าเรืออังกฤษลำเนี้ยอันนี้เพิ่งได้ที่สองของงานประกวดเมื่อกลางปี ที่ งานถ้วยพระราชทานนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น tamiya นะครับงานประกวด tamiya ที่ผ่านมาเนี่ยปีสองพัน ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ลำในจะเป็นเรือหลวง อ่าเรือหลวงปิ่นเกล้านะครับอันนั้นแปลงมาอันนี้ส่งไปประกวดปีนังอันเนี้ยบอกว่าไม่ไม่ได้รางวัลด้วยตกรอบ นะครับเรียกว่าไม่ไม่ถึงเกณฑ์ดีกว่านะครับนอกนั้นก็จะเป็นเครื่องบินและ ที่เก็บไว้ มีซอยตัวเนี้ยซอยตัวนี้เป็น ตัวที่ผมติดไปงานปีนังครั้งที่แล้วนะครับแล้วปรากฏว่า ส่ง เรือหนึ่งลำส่งเครื่องบินหนึ่งลำส่งซอยตัวเนี้ยไปหนึ่งลำซอยได้รางวัลเฉย <laughs> ตัวนี้ได้เหรียญเหรียญทองแดงมานะครับก็เป็นอารมณ์ขำๆนะครับตัวนี้ทำเป็นลายตัวไทย นะครับ วัดอีฟขึ้นมาว่าเป็นตัวทอพางทะเลทราย นะครับ ก็สนุกดีซอยนะครับตรงนั้นก็ค่อนข้างเก่าแหละ อันนี้อันนี้อันนี้อยากโชว์เป็นมุก หลังคนหลายคนเคยเห็นนะนะ คือตอนนั้นเนี่ยประวัติเราลำนี้อันหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยมีคนชวนทำในห้องเรือเนี่ยชวนทำเรือของกองกำลังป้องกันตัวเองญี่ปุ่น ผมก็ ใจจริงนึงก็ไม่ค่อยอยากทำเรือกองกำลังป้องกันญี่ปุ่นก็เลยไปเจอเรือดำน้ำมา เลยเนี่ยทำเรือดำน้ำอย่างนี้เลยกลายเป็นว่าเป็นไฮเฮมากเลยนะครับตัวนี้ก็กะว่าอันเนี้ยไป ไปงานประกวดที่ไหนถ้ามีเมืองนอกเมืองนอกเนี่ยผมก็จะไปด้วยเพราะว่าล่าสุดนี้ก็เคยเอาไปที่ปีนังก็ฮือฮาพอสมควรนะครับ มือใหม่นะ มือใหม่คือหนึ่ง ใช้ความชอบที่เราชอบ เดินเข้าไปไม่ต้องไปถามว่าพี่ผมจะเล่นรถถังเครื่องบินเรือรบดี เอาที่เราชอบก่อนเราชอบอะไร คนนี้อาจจะชอบรถถัง คนนี้อาจจะชอบเรือรบ คนนี้อาจจะชอบหุ่นยนต์ก็ได้ นะครับ เอาความชอบเราก่อน อันที่สองมาพิจารณาว่าสมมติ เราตอบว่าเราชอบเรือ เราชอบเรือลำไหนล่ะ ที่เจอบ่อยๆตอนนี้ก็คือ น้องๆก็ชอบยาโมโต้เพราะว่าเป็นเรือ ลำดังอย่างเงี้ยก็ดูความสามารถของเราน่าจะต่อได้ไหม จะบอกเลยว่าถ้าเราชอบแล้วจงเอาตัวนั้นมาต่อเถอะถึงว่ามันจะยากสมัยก่อนเนี่ยผมจะแนะนำว่า อุ้ยเอาเล็กๆก่อนด้วยสาเหตุที่ อะไรอ่ะไม่เปลืองตังค์นะครับนั่นก็นั่นก็เป็นเป็นเป็นเหตุผลที่ดีนะเริ่มจากที่มันถูกๆก่อนก็ได้แต่ว่า ผมเจอหลายคนแล้วว่าพอเอาที่มันที่เราไม่ได้ชอบอ่ะออกมาแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ต่อมาก็คือไม่ต้องซื้อทุกอย่าง สิ่งต่างๆเครื่องมือต่างๆมีด อาจใช้คัตเตอร์แทนก่อนก็ได้สำหรับน้องๆครับมันไม่ต้องไปซื้ออันไหนอันละสองร้อยกว่าบาทมาก่อนนะครับคีมตัดไม่จำเป็นต้องไปเอาแบบคีมเทพมาอันละ ร้อยยันสองพันอะไรเงี้ย คีมอะไรยี่สิบเนี่ยเอาผมเนี่ยในตัวผมเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ก็ยังใช้คีมอันละสามสิบบาทอยู่เลย นะครับใช้แล้วทิ้งได้ถ้าเกิดมันหมดคมอะไรเนี่ยมันเราไม่ต้องไปกังวลถ้าเกิดเป็นทีมแพงๆแล้วหล่นตุ้มเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยๆฝึกฝีมือค่อยๆทำด้วยใจรักก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะไปได้เองเพราะว่าเราเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะไปต่อแค่ไหนเราอาจจะเริ่มเอ้ยมันไม่ถูกใจเหมือนกับเราทำอย่างที่ผมผมทำงานอ่ะผมไม่อาจถูกใจแล้วผมว่ามันไม่ได้ไปต่อ อ่ามันอยู่ที่ตัวเรานะครับจะไปไม่ไปนะครับถ้าเราชอบแล้วเดี๋ยวมันจะไปได้เองเนี่ยเราก็เริ่มศึกษาเยอะๆนะครับเพราะว่าโมเดลโดยเฉพาะด้าน military เนี่ยมันจะมีประวัติศาสตร์ของตัวมันอาจจะอย่างเรือเนี่ย ที่ผมเวลาไปอัดคลิปให้ทาง DreamCraft เองเนี่ยก็ต้องไปศึกษาเอ้ยประวัติจะสนุก นะครับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเรือกี่ลำลำไหนไปไหนบ้างพวกนี้มันจะเป็นเสี้ยวหนึ่งที่ทำให้เราสนุกแล้วเราก็ได้ความรู้ด้วยในด้านประวัติศาสตร์ ครับ ใน Facebook นะครับก็ชื่อผมเลยนะครับแต่สะกดด้วย D H T I I นะ อาจจะกดว่าดีดี <laughs> มันเรียกว่าทิตินะครับก็เสร็จแล้วก็จะมีเพจอีกอันหนึ่งก็คือเพจของ ของชาวเรือที่ ทีมเรือที่มาจาก เอ็ม เอส โอ ที เนี่ยทำไว้ก็คือ Thai Scale Model Warship นะครับ สามารถสามารถเข้าไปดูได้ผมก็จะลงผลงานที่นั่นอ่ะบ่อยๆแล้วก็เป็นหนึ่งในแอดมินในนั้นด้วย นะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยผมก็บอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมทำงานแบบ อะไรอะตามใจตัวเองมากกว่านะครับก็คือไม่ได้รับงานเยอะแยะอะไรมากมาย นะครับรับที่พอใจรับเราก็ทำนะครับ ไปเรื่อยๆเอาเอาทั้งสนุกแล้วก็รายได้ที่ดำรงชีวิตเท่านั้นเอง ครับผมสุดท้ายก็ ขอบคุณมากสำหรับ DreamCraft ที่ให้เกียรติวันนี้โดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะเจอกับ DreamCraft บ่อยๆอยู่แล้วในใน DreamCraft Channel นะครับก็วันนี้ก็ได้คุยถึงเรื่องส่วนตัว นะครับยังไงขอบคุณมากเลยครับก็ฝากช่องของ DreamCraft ไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง DreamCraft Channel ก่อนใคร ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ